เวทิตาโพ วินยูหิติสุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโต
เป็นวันที่มีพระสงฆ์ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูปมารวมตัวกันโดยมิได้นัดหมาย
ค่ะ แล้วสลันนะคะคิดว่าวันนี้มีความสำคัญยังไงอีก
เป็นวันที่ชาวพุทธเรา มีความ เชิดชูนะครับ เป็นวันที่ดีสำหรับชาวพุทธเรา
แล้วเราควรปฏิบัติตนยังไงคะในวันนี้
ก็ ทำความดี ทำบุญตักบาตร ไหว้พระ สวดมนต์ นั่งสมาธิบ้างครับ ทำความดี
เอหิปัสสิโก โอ ปะนะยิโก ปัจจตัง เวทิตาโพ
สำหรับวัน มาฆบูชานั้นถือว่าเป็นวันที่มีความสำคัญในทางพุทธศาสนา ซึ่งเป็นวันที่ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ ส่งพระภิกษุนะไปประกาศพุทธศาสนา เป็นชุดใหญ่นะและพระพุทธเจ้านะพระองค์ก็ได้ ตรัสถึงหลักการถึงวิธีการในการที่จะเผยแพร่พุทธศาสนาเพื่อให้พุทธศาสนิกชนได้เกิดความรู้เกิดความเข้าใจ ซึ่งก็นะ รวม เอาวันที่นะพระภิกษุสงฆ์ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ องค์ ได้มาประชุมพร้อมกันที่วัดพระเวฬุวัน ถือว่าเป็นวัดที่มีความสำคัญในทางพุทธศาสนา และนะมาประชุมพร้อมกันนะในวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนสาม พระภิกษุที่มาประชุมพร้อมกันนั้นล้วนเป็นพระอรหันต์เป็นเอหิภิกขุปสัมปทานะที่พระพุทธเจ้าพระองค์ได้ทรงบวชให้ ถือว่าเป็นวันจาตุรงคสันนิบาตนะก็คือวันที่ครบนะประกอบด้วยองค์สี่ประการดังกล่าวที่ การดังที่กล่าวมาข้างต้นนะ เมื่อ มีความสำคัญอย่างนี้แล้ว องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะพระองค์ก็ได้วางหลักการวิธีการให้พุทธศาสนิกชนได้ประพฤติปฏิบัตินะก็คือการไม่ทำบาปทั้งปวง การทำกุศลให้ถึงพร้อม และการทำจิตของตนให้มีความผ่องใส ถือว่าเป็นหัวใจในทางพุทธศาสนา ก็คือการไม่ทำบาป ไม่ว่าจะเป็นบาปทางกาย วาจา และใจ การทำกุศลให้ถึงพร้อม คือทำความดีให้ถึงพร้อม ทั้งความดีกาย ทางกาย วาจา และก็ทางใจ และการทำจิตของตนให้มีความสะอาดผ่องใสนะ มีความสำคัญเป็นอย่างมาก เพราะว่าคนเรานะจะมีความสุขได้นะก็เพราะการทำใจให้มีความบริสุทธิ์ให้มีความผ่องใสมีความผ่องแผ้วนะในที่สุดนะ นี่ก็คือความสำคัญในทางพุทธศาสนานะเนื่องในวันมาฆบูชา
เพื่อนๆทุกคนนะคะทำความดีละเว้นความชั่วในวันมาฆบูชาค่ะ
อยากให้เพื่อนๆทุกคนมาเข้าวัดเข้าวามั่งนะครับ เพื่อความเสริมบุญบารมีของ
กิจกรรมนะ ที่จะจัดขึ้นนะ ก็ในวัดต่างๆนะก็จะจัดขึ้นนะในส่วนของกิจกรรมนะคล้ายๆกัน ก็คือนะวันเป็นวันพระที่มีความสำคัญในช่วงภาคเช้า ก็จะนะมีการนะทำวัดสวดมนต์นะเช้า และก็นะจะมีการรักษาศีลแปดนะสมาทานศีลแปดรักษาศีลแปดฟังพระธรรมเทศนา แล้วก็นะถวายภัตตาหารพระภิกษุสามเณรนะในช่วงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกา และก็ในช่วงภาคนะบ่าย ก็จะมีการสวดมนต์ เมื่อสวดมนต์แล้วนะก็จะมีการ ฟังพระธรรมเทศนานะบางวัดอาจจะเป็นหนึ่งธรรมาสน์บ้างอาจจะเป็นสองธรรมาสน์บ้างนะตามโอกาสนะ แล้วก็ในช่วงภาคเย็นนั้น ก็จะมีการเวียนเทียนนะบางวัดก็อาจจะเป็น สิบเก้านาฬิกาอาจจะเป็นยี่สิบนาฬิกาก็มีนะแต่ว่าที่วัดสุทัศน์นั้นนะก็จะเริ่มสวดมนต์เวลา สิบแปดนาฬิกา เมื่อสวดมนต์เสร็จเรียบร้อยแล้วเวลา สิบเก้านาฬิกาพระภิกษุสามเณรนะก็จะได้ลงมาสวดมนต์อีกครั้งหนึ่ง เมื่อลงมาสวดมนต์แล้วนะก็จะนะได้ประกอบพิธีนะเวียนเทียนนำญาติโยมบาสกบาสิกานะได้เวียนเทียนล้อมรอบพระศรีสักยมุนีหลังจากนั้นก็จะได้นะมีการแสดงพระธรรมเทศนาอีกหนึ่งกัน นะก็เป็นอันเสร็จพิธีนะในช่วงวันมาฆบูชาแต่สำหรับบางวัด อาจจะมีการ นะแสดงพระธรรมเทศนาเรียกว่าตลอดเช้านะจนจนถึงเช้าเลยก็มีนะเป็นบางวัดนะ
สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังฆปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายข้าพเจ้า ตลอดกาลนานเทอญ
โรงเรียนราชบพิตรของเรานะคะ เป็นโรงเรียนที่อยู่ในสังกัดกทมนะคะ ของเขตพระนคร โรงเรียนเราเนี่ยก็จะเป็นโรงเรียนในแนวของวิถีพุทธอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นในเรื่องของวันสำคัญทางด้านพุทธศาสนาเนี่ย โรงเรียนเราก็จะไม่เคยละเว้นเลยในเรื่องของการที่จะทำกิจกรรมทางด้านพุทธศาสนา ทุกวันที่เกี่ยวกับทางด้าน วันสำคัญทางด้านพุทธศาสนาอยู่แล้วค่ะ เพราะโรงเรียนเราก็คือจะเป็นโรงเรียนวิถีพุทธอยู่แล้วนะคะ ทุกครั้งที่มีในเรื่องของทางด้านพระพุทธศาสนาไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของวันสำคัญ กิจกรรมต่างๆนะคะ ทางด้านพุทธศาสนาโรงเรียนเข้าร่วมกิจกรรมทุกครั้งค่ะ
ทำใจให้ ทำใจให้มีความบริสุทธิ์สงบผ่องแผ้วเด็กอนาคตไม่ยากจน อยู่ที่การฝึกประหยัด เด็กไม่วิบัติ อยู่ที่เคร่งครัดในศีลธรรมและกฎ